สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาพบกับรุ่นนี้ครับ นี่เลย Lenovo นะครับ Lenovo ขนาดหน้าจอรุ่นนี้นะครับ เท่าไหร่เอ่ย ขนาดมือจับไม่ถึงแบบนี้ ดีไซน์แบบนี้นะครับ ก็เฉลยนะครับ เป็น Lenovo VibeZ นะครับ หรือ K เก้าหนึ่งศูนย์ นั่นเอง มี L ด้วยนะครับ รหัสก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้นานนักนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เป็นเครื่องที่สเปคแรงนะครับ แล้วก็ราคาต้องบอกว่าเบาถ้าหากเทียบกับสเปคในปัจจุบันนะครับ ที่เป็นหน้าจอในระดับที่เรียกว่าเป็น phablet ก็ได้นะครับ phablet เพราะว่าขนาดหน้าจอนี้ ห้าจุดห้า นิ้วเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวสเปคก็ไม่ธรรมดานะครับ หน้าจอนะครับ นอกจาก ห้าจุดห้า นิ้วแล้วนะครับ เป็น Full เอช ดี แล้วก็ใช้ Gorilla Glass สาม นะครับ ก็กันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี ก็จะเห็นว่าปึ๊บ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 รอยขีดข่วนน้อยมากนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็พอมีบ้างนะครับพอแล้วแต่ว่ามันก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่า Gorilla รุ่นก่อนๆนะครับ หรือคือเทคโนโลยีตอนนี้ก็คือมี Gorilla Glass นะครับ ที่ช่วยป้องกันรอยรอยขีดข่วนได้ค่อนข้างที่ดีที่สุดนะครับ ที่เขาเลือกใช้กันนะครับ หลายๆแบรนด์นะครับ ก็ใช้นะครับ Lenovo เองก็เช่นกัน ตัวดีไซน์นะครับปึ๊บดูตรงขอบนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ไม่เหมือนแบรนด์จีน แบบที่เป็นเครื่องจีนเลยนะครับ Lenovo เองเขาก็มีโรงงานแล้วก็มีทีมดีไซน์ที่เป็นของตัวเองนะครับ ก็เรียกว่าดีไซน์ออกมาได้ได้ดีกว่าสมัยก่อนๆนะครับ Lenovo คือขายกันที่จีนมานานแล้วนะครับ สมัยก่อนที่เคยเห็นที่เครื่องที่ขายที่จีนนี่แบบว่าเออมันมันจีนจริงๆเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าดูอินเตอร์ขึ้นนะครับ ก็มาทำตลาดในเมืองไทยก็หลายๆรุ่นก็ดูดีดูดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเรื่องลดเสียงครับ รอบๆตัวเครื่องเราเห็นว่าเป็นตัวขอบชุบโครเมียมนะครับ ดูไปก็เป็นขอบสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินเงานะครับ ซิมนี่คือใช้ไมโครซิมนะครับ รองรับตัว สามจี และ สี่จี ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดา ก็รองรับ เทคโนโลยีล่าสุดเลยนะครับ ที่มีปัจจุบันแล้วก็ความเร็วก็คือ สี่สิบสอง เมกแน่นอนนะครับ สามจี สี่จี ก็คือที่ ห้าสิบ เมกนะครับ แอล ที อี ด้านหลังนะครับ กล้องตัวนี้ฟีเจอร์กล้องมีก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไม่น้อยเลยนะ ให้มา สิบสาม ล้าน กล้องด้านหน้าอ่าที่ข้ามไปนะครับ เป็น ห้า ล้านนะครับ สเปคแรงมากนะครับ เราเนี่ยเราไม่พูด ซี พี ยู นะเนี่ยนะครับ Lenovo ตัวด้านหลังนะครับ ดีไซน์ก็จะเห็นว่า เนียบนะครับ แต่ว่าถอดฝาหลังไม่ได้นะ ตัวนี้จริงๆเหมือนจะถอดได้ แต่ว่าถอดไม่ได้นะ ตามสเปครุ่นใหญ่นะครับ เป็น phablet ที่ถอดฝาหลังไม่ได้นะครับ ลำโพงเสียงดังฟังชัดมากครับ เสียงใสด้วย มีมิตินะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห โดยภาพรวมนี่ดีจริงๆ ด้านบนเร่งรถอ่า ปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ ช่องสำหรับเสียบหูฟัง ไมโคร ยู เอส บี นะครับ ชาร์จและซิงค์นะครับ ปึ๊บ สเปคนะทุกคนอยากรู้นะครับ สเปคตัว ซี พี ยู นะครับ เป็น Qualcomm นะครับ Snapdragon แปดร้อย นะครับ ความเร็วถึง สองจุดสอง กิกเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่าแรงมากจริงๆ ใช้งานแล้วลื่นปื๊ดๆนะครับ ส่วนหน่วยความจำภายในมีให้ สิบหก กิก แล้วก็แรมมีให้ สอง กิกนะครับ ธีมของ Lenovo ก็จะเห็นว่าเป็นประมาณนี้เลยครับ แล้วดูครับเลื่อนอย่างไว รู้สึกว่ามัน เร็วก็ได้ช้าก็ได้คือมันก็ตอบสนองกับตัวนิ้วได้อย่างดีนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า Lenovo เนี่ยเราไม่มีตัวเข้า โหมดตัวแอปพลิเคชัน เพราะว่าแอปพลิเคชันที่ลงใหม่นะครับ มันก็จะเรียงตัวกันบนหน้า บนหน้า ยู ไอ ของของ Lenovo เลยนะครับ เห็นเป็นแบบนี้เลย อันนี้หน้าแรกนะครับ หน้าที่สอง หน้าที่สาม แล้วก็เข้าเป็นส่วนของแอปแล้วนะครับ ก็จะมีแอปต่างๆ ปึ๊บ นี่แอปที่ลงใหม่นะครับ จริงๆฟีเจอร์ของ Lenovo เนี่ย มีแทบเรียกว่าเพียบจริงๆครับ อันนี้เป็น ตัว shortcut ที่อยู่ด้านบนครับ Quick Setting มีค่า Setting ให้เลือกเยอะนะครับ ตัวธีมจะเห็นว่าเป็นแบบไอคอนที่ดูแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะครับ ดู soft ๆมี Kid Mode ให้ด้วยนะครับ สามารถแก้ไขได้ อ่า นี่สามารถตั้งค่าแจ้งการเตือนได้นะว่าทำยังไงบ้างนะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้มีเหลือ ยี่สิบหก เองก็คือสามารถแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แล้วแต่เราเลือกนะครับ มีแสดงความความเร็วเครือข่ายณปัจจุบันด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตั้งการเตือนไม่มีการแจ้งเตือนหน้าจอ อ่า มีนิวนะครับ ลำดับแจ้งลำดับคำการเตือนได้ด้วยนะครับ ว่าอยากจะแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับ ตั้งค่าธีมนะครับธีมก็มีให้เลือกอยู่ หลายแบบนะครับนี่ครับมีอยู่สามแบบ Lazy More and Love Corner นะครับ ก็จะมีต่างๆกันไป มีค่าสวิตช์ทางลัดนี่ครับตั้งค่าได้ว่าจะเปิดปิดอันไหนนะครับ ให้แสดงบ้างนะครับ ฟีเจอร์นะครับถ้าไล่จากตัว Quick Setting ตรงนี้นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ หลายหน้าต่าง Multi Window นั่นเองครับตัวนี้ ปึ๊บออกมีอยู่แล้วอันนี้คือต้องเลือกข้างบน ไวทัชนะครับเขย่าล็อกเขย่าแล้วล็อกได้ด้วย มีไฟฉายครับมีโหมดเด็กนะครับ ตัวแอปพลิเคชันนะครับขอขออนุญาตเข้ามาที่แอปพลิเคชันก่อนนะครับ ตัว Secure It นะครับอันนี้คือสามารถที่จะสแกนนะครับ มีฟีเจอร์การสแกนพวกไวรัสปัจจุบันก็คือพวก บน Android ก็บอกว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับในเรื่องของ ไวรัสไวรัสต่างๆหรือว่าเป็นพวกโทรจันที่เข้ามาเก็บข้อมูลนะครับป้องกันการขโมยพวกนี้ แอปตัว Secure It ที่ Lenovo ให้มาก็สามารถป้องกันพวกไวรัสได้นะครับสามารถสแกนได้นี่มีบล็อกอีเมลสแปมเมลนะครับป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับ เร่งเครื่องให้แรงก็ได้นะครับการ clean ความสะอาดเครื่องนะครับ ล้าง cache นะครับแล้วก็รวมถึงตัวทำเป็น พื้นที่ส่วนตัวนะครับคือใส่ password แล้วก็ให้คนอื่นเล่นได้แต่ว่าเป็น อ่า แล้วก็ใส่ password นะครับ ฮึบแล้วก็มีการป้องกันขโมยด้วยนะครับ อันนี้ต้องใส่ password ทั้งหมดเลยนะครับ การควบคุมโดยผู้ปกครองอ่า ก็จะมีโหมดให้เล่นอยู่นะครับในเรื่องของความปลอดภัยของการใช้งานตัวเครื่องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องหายหรือว่า มีคนอื่นมาเล่นเครื่องหรือว่าให้เด็กเล่นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ Sync It นะครับ Lenovo นะครับก็คือมีต้องมี Account นี้ by Lenovo เลยนะครับ ก็มีการสำรองค่าผู้ติดต่อได้ทันทีนะครับสามารถ เก็บ เบอร์โทรศัพท์นะครับผู้ติดต่อ เอส เอ็ม เอส บันทึกการโทรนะครับ call log นะครับ รวมถึงมีตัวเครื่องมือด้วยอันนี้สามารถที่จะสำรองข้อมูลบน เอส ดี card ก็ได้นะครับแล้วแต่ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ใส่ เอส ดี card ไม่ได้นะ ใส่ได้แต่ซิมตรงนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้คือสามารถ เอส ดี card คือเป็นตัวข้อมูลบนตัวเครื่องนะครับ ออก Share it นะครับ รองรับไฟล์ทุกรูปแบบนะครับก็การเป็นการแชร์นะครับ ส่งหรือรับก็ได้แต่นี้ยังไม่เคยส่งไม่เคยรับนะครับก็เลือกเนื้อหานะครับ ผู้รับตั้งแต่ที่รับนะครับ ก็จะผ่านตัว Bluetooth นะครับ อ่า ผ่านบลูทูธด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ใช้แอปเดียวกันนะครับ หรือว่าเป็นตัวเครื่อง Lenovo อีก ตัวหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ผ่าน Share It ก็ง่ายครับ กดปุ๊บปุ๊บก็สามารถแชร์ไปได้เลยนะครับ แค่อีกเครื่องกดรับเท่านั้นเองนะครับ ก็ที่เหลือ มีการล้างข้อมูล นี่ ปึ๊บ มีดูว่าแรมใช้อะไรไปเท่าไหร่นะครับ กดล้างไปแล้ว กดทีดู สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สะดวกนะ พูดถึงเครื่องมือที่มี ให้ใช้งานนะครับ ค่อนข้างสะดวกมากมายเลยทีเดียว แอปในการขับขี่ด้วยนะครับ อันนี้มัน default app มานะครับ โหมดเวลาเราใช้ขับขี่นั่นเองครับ ขับขี่ตัวรถนะครับ ก็จะเป็นโหมดนี้ ก็วางไว้นะครับ อาจจะมีตัว dock อยู่บนรถนะครับ ก็วางไว้แล้วสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เวลาใช้พวกนี้ก็คือจะเป็น speaker phone นะครับ โหมดในนี้แอปที่ให้มาก็เยอะนะมี Route หกสิบหกด้วยนะครับนำทางอันนี้ลงเพิ่มแล้วนะครับด้านหลัง มีจอแสดงผลจอไร้สายด้วย Wireless นะครับ สามารถที่ sync ออกไปที่ จอหน้าจอใหญ่ได้นะครับ ดี แอล เอ็น เอ ก็ถ้ามี support ก็ใช้ใช้ได้นะครับ ทั้งเสียงและภาพนะครับ Cam Card นะครับ ตึ๊บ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 อ่า Evernote ก็สำหรับ sync Note นะครับ เข้าไปที่ Setting ดีกว่านะครับ ตัวเวอร์ชันนะครับ ตัวระบบเวอร์ชัน ข้อมูลโทรศัพท์ อันนี้เป็นข้อมูลตัวสเปคนะครับ ส่วนข้อมูลเวอร์ชันนะครับ อยู่ที่นี่เป็น สี่จุดสาม นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ สี่จุดสี่จุดสอง นะครับ ที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด ถือว่า สี่จุดสาม นี่ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างตัวลื่นแล้วครับ ลื่นมากๆแล้ว แอปพลิเคชันนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ ก็ใช้ไปเยอะแล้ว มี สิบหก กิก ใช้งานจริงได้ประมาณเท่าไหร่ แปดบวกสามจุดเจ็ด นะครับ แปดบวกสี่ นะครับ สิบสอง นะครับ ที่เหลือก็เป็นพื้นที่ด้านในที่ใช้เก็บข้อมูลแอปพลิเคชัน แล้วก็แอปที่มากับตัวเครื่องนะครับ ตัวอักษรนะครับ นี่ครับ จริงๆโหมดเนี้ย Lenovo อัดโหมด โหมด อัตโนมัติต่างๆที่ใช้เซ็นเซอร์เนี่ยเพียบเลยครับ โหมดเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ ก็มี มีบอกอยู่นะครับว่า อธิบายอยู่ว่าอะไรบ้างนะครับ ระดับเสียงเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่ออยู่ในกระเป๋านะครับ แต่เสียงดังจริงครับ เครื่องตัว Lenovo VibeZ รุ่นนี้นะครับ ริงโทนที่เบาลงนะครับ แล้วก็รับสายแบบ smart ก็ยกหูแนบหูขึ้นนะครับ ก็สามารถเวลาสายเข้าก็รับรับสายได้เลย แล้วก็สามารถสาย smart นี่คือตัว เวลามีคนโทรเข้ามาหรือมี message เข้ามา แล้วอยากได้อยากโทรเข้าไปหาเลยก็ยกแนบหูนะครับ อัตราส่วน Mercury Keyboard อันนี้คือถ้าเปิดเนี่ย อัตราส่วนคีย์บอร์ดก็จะ เปลี่ยนไปนะครับ เวลากดตัวเลขนะครับ เราเราเวลาเราใช้มือซ้ายคีย์บอร์ดตัวมือซ้ายเนี่ยมันก็จะ มันก็ขยับขยับเข้ามาหามือนะครับ มันก็จะใช้งานง่ายนะครับ อันนี้อาจจะต้องเปิดลองเปิดดูนะครับ เขย่าเพื่อล็อกหน้าจอนะครับ Standby อัจฉริยะ ก็จะมีโหมดคล้ายๆของค่ายเกาหลีนะครับ ก็เวลามันจะดับหน้าจอให้เองอัตโนมัติโดยที่ไม่ได้ใช้นะครับนี่ครับนิ่งเฉยก็ sleep นะครับ แล้วก็หมุนหมุนหน้าจอ Wide Touch นะครับ แตะปุ่มที่ลอยเพื่อเปิด Wide Touch ได้นะครับ ปุ่มระดับเสียงหน้าจอสว่าง Multi Window นะครับ Multi Window ก็ กด back ค้างนะครับ ก็จะมีปุ่มตัวนี้ขึ้นมา นี่ครับ ก็สามารถ Multi Window ได้ประมาณนี้เลยครับ สามารถเพิ่มได้นะ นี่ครับ สามารถเพิ่มแอปได้ Multi Window แล้วแต่สะดวกเลย แต่ว่า Multi Window สมมุติว่าใช้อันหนึงนะครับ อ่าเริ่มมาสักอันหนึ่ง ก็จะดันประมาณได้ประมาณนี้นะครับ ขยายขนาดขยายหน้าต่างได้นะครับ Multi Window ได้มาอีกสองหน้าต่าง อีกหน้าต่างได้ไหมก็ไม่ได้เพราะเปลี่ยนสวิตช์ไปนะครับจะเห็นว่า ตัว Wide Touch ก็คือตัวนี้นะครับ เสียงแจ้งเตือนเปลี่ยนนะครับรายการย้อนกลับ นะครับก็จะเป็น Wide Touch ก็คือทัชสกรีนบนหน้าจอนั่นเองนะครับ ก็ เป็น ฟีเจอร์ของ Lenovo ที่ที่ให้มาเยอะครับ ใช้งานแทบ เรียกว่าแทบจะไม่หมดนะครับ รวมภาษาไทยก็เห็นนะครับ standby สบายเลยครับ เป็นแบบนี้นะครับภาษาไทย ตามปกติไม่มีอะไรครับ ใช้งานได้ปกติเลย อ๋อตัวตัวเลขฟังก์ชันตัวเลขนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเวลากดจะจะขยายไหมเปล่ามันต้องใช้เวลา สักพักนะครับว่า ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้มันก็จะล่นลงมานะครับ เปิดอยู่นะครับ ก็จะมีบอกว่า Query เปิดอยู่นะครับ อ่า ดูซิว่ามันจะ กลับมาไหม ไม่เป็นไรครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ตามที่อธิบายได้ฟังแต่ว่ามันตอนที่โชว์มันอาจจะยังไม่มานะครับ ไม่รู้ว่ามันอาจจะต้องรอรอ detect สักแป๊บหนึ่งนะครับ รอจากการใช้งานของเรานะครับ กล้อง โอ้ขาดไม่ได้เลยนะเนี่ย กล้องอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ อัลบั้มวิดีโอกล้องนี่ครับ กล้องนี้ก็มีฟีเจอร์เยอะนะครับ เพียบ โหมดต่างๆ นี่ก็คือสามารถที่จะดูก่อนได้เลยนะเลือกโหมดก็เห็นภาพ เป็นแบบคลื่นนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เป็นแบบคลื่น คือเราสามารถเลือกโหมดได้ก่อนเลยนะครับ ก่อนถ่ายภาพมันก็จะ preview ภาพในโหมดต่างๆ เอฟเฟกต์ต่างๆ เอฟเฟกต์สีหรือเอฟเฟกต์เลนส์นะครับ หรือว่า magic นะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากเลยนะครับ แล้วก็ ตึ๊ด ย้อนกลับ มีโหมดถ่ายภาพกลางคืนนะครับ เปิดแฟลชนะครับ ดูที่ setting มีเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ค่าเริ่มต้น โหมดปกติถ่ายภาพ มีให้เลือก เยอะนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังเปิดแฟลชถ่ายภาพกลางคืน นี่ครับ เอช ดี อาร์ นะครับ ความละเอียดได้ถึง สิบสอง สิบ เมก สิบสาม เมกนะครับ สิบสอง สิบ ก็อยู่ที่อัตราส่วนภาพนะครับ แล้วแต่อันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหมดอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ส่วนค่าพิเศษนะครับ ก็ผู้ปรับแสงสมดุลต่างๆนะครับ แตะภาพที่หน้าจอเพื่อ ถ่ายภาพนะครับ ค่าอื่นๆ มีเปิด จี พี เอส ได้นะ จับภาพเคลื่อนไหวนะครับ อัตโนมัติได้นะ โฟกัสต่อเนื่อง มี เอ เอฟ นะด้วยนะครับ แล้วก็ ปุ่มระดับเสียง ปึ๊บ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  ถ่ายวิดีโอได้ Full เอช ดี Full เอช ดี แน่นอนนะครับ ก็ฟีเจอร์กล้องง่ายครับ ถ่ายก็รวดเร็วด้วยครับ ภาพที่ถ่ายมาก็ ถือว่าโอเคเลยอยู่ทีเดียวนะครับ การใช้งานก็รวดเร็วด้วยนะครับ ฟีเจอร์เยอะ ความเร็วของการใช้งานก็ครบนะครับ หกภาพรวมตัว Lenovo นะครับ VibeZ ผมว่า โดนกับทุกคนแน่ๆเลยนะครับ หน้าจอใหญ่ใครที่ชอบใช้แบบเป็นแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่นะครับ ความเร็วเยอะ สเปคดี ฟีเจอร์เต็มนะครับ จัดเต็ม Lenovo VibeZ นะครับ เค เก้าหนึ่งศูนย์ แอล นะครับ รุ่นนี้นะครับ รับรองว่าไม่น่าผิดหวังนะครับ ราคาไม่เกิน หมื่นห้าพัน ก็คงเป็นภาพรวมสำหรับตัว Lenovo ตัวนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ